浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清欢笑悲忧。成功失败，浪里看不出有未有。爱你恨你，问君知否？似大江一发不收，转千弯，转千滩，亦未平复，始终争斗。又有喜，又有愁，就算分不清欢笑悲忧，仍愿翻百千浪，在我心中起伏够。爱你恨你，问君知否？似大江一发不收，转千弯，转千滩，亦未平复，始终争斗。又有喜，又有愁，就算分不清欢笑悲忧，仍愿翻百千浪，在我心中起伏够。仍愿翻百千浪，在我心中起伏够。
目を閉じて何も見えず、悲しくて目を開ければ、荒野に向かう道より他に見えるものはなし。ああ、砕け散る定めの星たちよ、せめてひそやかにこの身を照らせよ。我は行く青白き頬のままで、我は行くさらばすばるよ。息をすれば胸の中、木枯らしは泣き続ける。されど我が胸は熱く、夢を追い続けるなり。ああ、さんざめく名もなき星たちよ、せめて鮮やかにその身を追われよ。我も行く心の命ずるままに、我も行くさらばすばるよ。
ああいつの日か誰かがこの道を、ああいつの日か誰かがこの道を、我は行く青白き頬のままで。
ย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกั้น มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันรองให้ไปตัวแก้ว
ผูกใจเจ้าเรื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ประทับใจ ตรงกัน
เนื้อใคร
ไหนใคร
น้องไทยแฝงตัวลมเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่เดินมาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
เพื่อ อ้าวมีตัวเลือกไม่แน่นะไม่แน่อ้าวอาจารย์เตรียมเฮ้ย
โดนคณบดี
อ้าวอยู่ไหมครับ
อาจารย์พิษไปไหน
อาจารย์พิษ เฮ้ย
นะ
รอดเหรอ
ไหนอาจารย์พิษ
เราจะใช้ตำแหน่งรองแทนแล้วกันเอาเพียงรองบริหารครับเชิญครับเนื่องจาก ด้วยระดับความสำคัญรองอาจารย์เชิญครับอาจารย์เชิญครับผมถือว่าโดนตำแหน่งอยู่ไหม
อยู่
อยู่เหรอ
นักเรียนเชิญมาเลย
เฮ้ยเชิญอาจารย์รบกวนอาจารย์โทรศัพท์อยู่นะไม่สะดวก
โทรศัพท์อยู่แล้วไม่
ผมใช้ตำแหน่งรองแล้วกันอาจารย์นะเชิญครับ แหมอาจารย์โต โอเคเอาใส่มืออาจารย์ใส่มือ เฮ้ยไม่ เฮ้ยเราไม่ได้
มีใหม่
โอ้โห มีไม้เทแล้วเมื่อกี้เทเยอะไม่รู้นะอาจารย์เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จะได้หลับฝันดี
ปะแป้งครับจากผู้บริหาร
ปากแป้งที่นอน
ปะแป้งจากผู้บริหารก่อนนอนนี่แหละนี่แหละโอเค
นะครับพอหยุดปุ๊บเราก็จะให้จับซอง
เดี๋ยวเรามี ให้จับซองเลือก
นะครับ แล้วเดี๋ยวซองนี้จะบอกเองว่าทำอะไรนะครับต้องส่งไปนะถ้าแป้งอยู่ในมือผมไม่รับทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอเค ดนตรี
ดนตรีพร้อมครับ โอ้โห
ส่งเลยครับรีบส่งเลยนะ
เปิดเพลงเข้ากับไวมากเลย เชียร์นะครับเชียร์เลยครับ
เชียร์หน่อยแล้วเชียร์กลุ่มตัวเองหน่อย
แป้งอยู่กับมือใครยุ่งนะครับถ้าเพลงหยุดนะครับไม่รู้นะแป้งอยู่กับมือใครหยุดยุ่งนะครับ โอ้โห กังนำด้วยที่ไม่เบาเลยนะ พี่พร้อมหยุดก็หยุดเฮ้ยมีการโยนเลยกลัวจัดแป้งอยู่กับมือใครไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับ เอา โยนมือใครไม่ทราบนะ เป็นไงล่ะถือว่าอาจารย์มีโอกาส
อาจารย์ยังมีโอกาส
อาจารย์มีโอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ให้เลือก3ใบนี้
ผมมีช้อยนะคืออาจารย์
มันอาจจะไม่ได้โชคร้ายอย่างที่อาจารย์คิด
คือผมไม่คิดว่าต้องทำร้ายตัวเองหรอกอาจารย์ครับไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์เลือกครับ
อาจารย์เลือกแล้วเดี๋ยวอาจารย์เปิดมา ตามหน้า นี่ เดี๋ยวต่อ
เอาแล้วนี่เดี๋ยวโอ้นี่ผมถือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่ถือเป็นมงคลนะ ใครที่อาจารย์พิษนะ
เฮ้ยผมไม่ได้แกล้งนี่นะมัน
อาจารย์พิษรบกวนหน่อยครับอาจารย์สาม
ให้อาจารย์พิษเลือกสอง ให้เลือกสอง อย่าทาคนซ้ายมือ
ผมไม่รู้ครับมันอยู่ที่ทำพีครับ
มัน
ผมไม่รู้
อยู่ที่ซองนะ
ผมไม่รู้ครับอาจารย์พี่ครับ
อาจารย์พิษเลือกเอา
อาจารย์พิษเปิดอ่านครับ
แต่นะ
ผมไม่ได้แกล้งครับ ขอมาเองขอมาเอง อาจารย์
เอง
เอาแป้งครับอาจารย์ครับ
ผมว่าพี่เล็กหลับฝันดีแน่ๆเลย
วันนี้นอนหลับดีมีคนตามแป้งให้นอน โอ้ยสุดยอดเยี่ยมโอ้เอาอีกสัก
เอาอีกเพลง
เอาอีกหนึ่งเพลงครับ อ้าวแล้วโอ้ได้แก้แค้น ได้ แก้แค้นอาจารย์ดีใจเลย
เนี่ยไม่ซ้ายก็ขวา
ได้แก้แค้นได้
ไม่ซ้ายก็ขวาเอาพี่เล็ก
ผมให้ติดตับอยู่นี่นะ
พี่เล็ก
อาจารย์ ไม่รู้
เอาพี่เล็ก พี่เล็กเชิญเลยครับ เอาพี่เล็กช่วยอ่านหน่อย
คนขวามือครับ
เอาแล้วโอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โดนกลับโดนกลับ
โอ้ผมนึกว่าโดนผ่านหน้าตัวเองนี่แบบ
มีนะมีนะโอ้ย
เป็นมงคลนะไม่เป็นไรฮะจะได้แบบแบบส่งเข้านอนไง ช่วยถ่ายรูปเป็นพยานหน่อย มือสั่นก็มือสั่น ไม่เคย มือสั่นโอ้โห โอ้นี่มันสงกรานต์ไงไม่รู้นะ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะรวมคะแนนครับ
โค้งสุดท้ายแล้ว
3 ทุ่มจะ 3 ทุ่มแล้วเนาะเกมสุดท้ายแล้วหรือใครยังสนุกต่อ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี